สวัสดีจ้า มาพบกับปุ้ยอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็เป็นเมนูไก่คือเก่าแล้วเนาะ อย่างอื่นปุ้ยก็สับสับสับ เพื่อเวลาเฮาหมักมันจะได้เข้าเนื้อเนาะ น้ำตาล ใส่เข้าไป คนอร์จ้า ชูรสบ่ต้องใส่ ซอสฝาขาวใส่เข้าไป น้ำมันหอย น้ำปลาจ้า แล้วก็คนคนคนโตเลโตเลจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า หมักไว้จัก 3 ชั่วโมงเนาะ นี่จ้า ปุ้ยนำเสนออากาศร้อนๆ เนาะ นี่ ปุ้ยเชื่อว่าทุกคนเคยกินจ้า แต่น้อยๆ แต่น้อยๆ ปุ้ยก็ผู้หนึ่งละจ้า มักหลาย ที่เขาขายถุงละบาทละจ้า หวานเย็นนั่นละเอง แซ่บคักแซ่บแน่จ้า มื้อใดแม่บ่ซื้อให้ติ ลงไปซักดิ้นซักงออยู่ข้างล่างพู้นละจ้า ผู้ใดทันแน่น้อ อากาศแบบนี้ โอ้ย ชื่นใจหลายจ้ะ ขอนั่งกินจักคราว ก่อนสิไปเก็บผักจ้า มื้อนี้อากาศร้อนแฮง กินแบบสบายใจเฉิบเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันจ้า แซ่บหลาย หวานชื่นใจ นี่จ้ะ หลังจากกินหวานเย็นแล้วแล้วเนาะ ได้สมใจอยาก เฮาก็พากันไปตัดผักต่อเลยจ้า มื้อนี้ข้อยละสูนให้ผัวหลายจ้า อันกะคุถังคู่ใจข้อย ผัวเอาไปเสี่ยงไว้ไสบุ ข้อยก็เลยได้กะละมังมาใส่ผักจ้า ตัดไปจ้า ผักกาดหินเฮา เล็มๆ จ้ะ เล็มไปกินกับตำบักหุ่งกัน เข้าสวนคือเก่า บ่มีหยังเฮ็ดมื้อๆ หนึ่ง นี่ก็คือผักขมจ้า ฝรั่งเขาเอิ้นอิหยังบุ จำชื่อมันบ่ได้ ตัดไปจ้า ก้านใหญ่ๆ แซ่บหลายเด้อ เอาไปลวกกินกับตำบักหุ่งจ้า มันสิคล้ายๆ ผักขมบ้านเฮาล่ะเนาะ แซ่บคือเก่าจ้า คะน้าข้อยก็เกรียนๆ จ้า แนวข้อยปล่อยถิ่มปล่อยขว้างแล้วเนาะ ขี้คร้านจ้า หาแนวเฮ็ดใหม่ หาแต่แนวเฮ็ดจ้า บ่มีว่าเวียกเฮ็ดสวนเนาะ นี่จ้า ข้อยก็ตัดอีกจ้า ต้นนี้งามหลาย ใบดก นี่ โหระพาข้อยก็กำลังจะงามจ้า นี่ มื้อนี้ผักข้อยได้หลายหลาย ต้นน้อยๆ ก็ตัดมันโลดจ้า ตื่มกัน แซ่บคือเก่า นี่ ข้อยอาจสิจับกล้องบ่นิ่งเด้อ ข้อยบ่มีผู้ซอยจ้า ข้อยเฮ็ดผู้เดียวเนาะ นี่ ผักในสวนของเฮาปลอดสารพิษจ้า นี่ก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้ข้อยบ่ได้ปลูกเด้อ ข้อยเอาเม็ดมาหว่าน มันขึ้นของมันเองจ้า ขึ้นทั่วทีปทั่วแดนจ้า แต่แฮ่งงามงามจ้าทุกคน อันใดข้อยตั้งใจปลูกเป็นหนานจั่งซี้ อย่างเช่นผักกวางตุ้งเนาะ อุ้ย เป็นดอกตั้งแต่ต้นเท่าโป้มือนี่จ้า มันเฒ่าเร็ว ข้อยบ่เข้าใจคือกันจ้า กวางตุ้งข้อยก็เลยบ่ได้ปลูกอีกเลย อันนี้ก็เอามาล้างจ้า ข้อยลืมอัดกล้องตอนข้อยไปเก็บใบบัวบกแหม ข้อยคาแต่โม้อยู่ ข้อยก็ลืมมันกดอัดจ้า อันนี้คือใบบัวบกจากสวนจ้า เก็บมาหน่อยๆ พอแล้วล่ะ บ่ได้กินหลายปานนั้นเนาะ ใบบัวบกนี่ดีเด้ เป็นยาพร้อมจ้า อันนี้ก็ล้างผักกาดหินจ้า บ่ต้องล้างมันดีดอก ล้างน้ำเดียวก็พอ ผักจากสวนเฮาเอง ล้างไปจ้า ล้างล้างล้าง บ่ได้ใส่ยาฉีดสารพิษอิหยังต่างๆ บ่ได้ใส่จ้า หาแต่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมาใส่อย่างเดียวจ้า นี่ อันนี้เฮาสิเอาไปลวกเนาะ กินกับตำบักหุ่ง แซ่บๆ เสร็จแล้ว เฮาก็สิไปเป็นคนดังแล้วจ้า ผู้ใดอยากไปเป็นคนดังกับปุ้ยแหน่มาเด้อ มาซอยปุ้ยแหน่จ้า ปุ้ยสิดังไฟติดบ่ มาลุ้นกันจ้า อันเตาอันนี้บ่ต้องถามปุ้ยเด้อว่าคุณได้แต่ใดมา ปุ้ยเห็นปูนอันแฟนปุ้ยมันเหลือๆ เนาะ ลาวอันมาซ่อมซีเมนต์จ้า มันเหลือจ้า ปุ้ยก็จับมันมาเฮ็ดเตาเลยจ้า เพราะอันเตา ปุ้ยอยากได้เตาแบบบ้านเฮาเนาะ มันบ่มีแหม ปุ้ยก็จัดการเฮ็ดเองเลยจ้า งามบ่ล่ะเตาปุ้ย ได้สภาพนี่ล่ะจ้า แต่ก็ใช้งานได้เด้ ขอบอก ย่างไก่สุกเด้อจ้า ถึงสิขี้ร้าย ถึงหน้าตาจะอัปลักษณ์ แต่ข้างในก็ยังได้ใช้ได้ดีเด้อจ้าเด้อ คือคนนี่ล่ะอัปลักษณ์ <laughs> ต่อไปจ้า เฮาก็มาค้นตู้เย็นเนาะ หาบักหุ่ง อันนี้เอาไก่ออกมาก่อนจ้า บักหุ่งเฮาอยู่ไส อยู่นี่ นี่ มื้อนั้นปอกเปลือกไว้จ้า บักหุ่งก็หน่วยป้อมๆ มาเบิ่งไฟเฮา อุ้ย ก็ติดอยู่เด้ล่ะ แต่บ่ได้ดังปานใดจ้า สงสัยคือสิบ่ดังอะล่ะ ผัดผัดผัดจ้า มันบ่ค่อยติดปานใดเนาะ ผัดไปจ้า ให้ไฟมันลุก นั่นไง ดังได้น้อยๆ จ้า นี่ ผัดอีกจ้า อย่าหยุด ผัดจนกว่ามันสิเป็นถ่านจ้ะ ถ่านอันนี้บ่คือบ้านเฮาเด้ บ้านเฮาผัดปานนี้คือแดงเลย อันนี้ก็ไก่ลงแล้วจ้า คนกินก็มานั่งเฝ้าแล้วจ้า พุ้นแหล้ว นางมานั่งเฝ้าถ่ากินจ้า นางหิวข้าว อีแม่ก็ฟ้าวเฮ็ดแล้วเด้ แต่ลูกก็หิวจ้า นี่กับไก่จ้า โอ้ย สีเป็นตางามบ่ล่ะ พุ้นแหล้ว เห็นบ่จ้า ย่างไก่สุกเด้เตาใบนี้ สงวนเด้ เฮ็ดเองจ้า นี่ อันคนน้อย คนน้อยอยากกินแล้วแหม ข้อยไปเอามีดมาหั่นก่อนเด้อ <laughs> มันจะได้สุกเร็วจ้า นี่ข้อยก็เอามีดมาแล้วเนาะ มาปาดๆ มันจ้า ให้มันแล่ๆๆๆๆ แล่ให้มันแบบ ให้มันตอนน้อยลงนะจ้า ให้มันอัน ข้างในมันสุกเร็วๆ นะแหม เออ นางก็หิวแล้วแหม นางมานั่งเฝ้าเบิ่งดู เออ ข้อยก็จำเป็นก็ต้องพลิกแพลงจ้า พลิกแพลง แล้วน้ำซอสข้อยก็ตักใส่จ้า ดีอยู่ข้อยบ่ทันเอาไปถิ่มจ้า นี่ข้อยก็ปึ๊บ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  บ่งามก็ซ่างมันจ้า พอมันสุกเร็วจ้า คนน้อยมันหิวแล้ว นางงามเขาหิวเนาะ มานั่งซันข้าวเฝ้าแล้วจ้า มาเฝ้าแม่ปิ้งไก่ นางได้กลิ่นหอม นางก็ตามกลิ่นมาจ้า อุ้ย เว้าคือหมาเนาะ <laughs> อุ้ย อันนี้ไหม้ โอ้ย ข้อยเคี่ยวก่อน <laughs> โอ้ย โอ้ย มันบ่ออก โอ้ย เออ ดึงออกแม่นหมดโลด <laughs> ปาดตัวจ้าให้นี่ โอ้ย แล่ๆๆๆๆ กินได้คือเก่านะ อ้อ พริกจ้ะ พริก โอ้ย มันสิไหม้ ผู้ใดบ่อยากให้มันไหม้เร็วก็ใส่น้ำตาลหน่อยๆ เด้อจ้าเด้อ ปุ้ยใส่น้ำตาลหลาย เพราะเด็กน้อยส่วนมาก กับข้าวหวานๆ นี่เขามักตัวจ้า ข้อยก็เลยใส่น้ำตาลหลายจักหน่อย มันก็เลยไหม้เร็วจ้า ข้อยก็นำลงไปจุ่มไอ้น้ำซอสมันเนาะ นี่ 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 ผ่านมาบ่โดนมันก็สุกแล้วจ้า มันก็ใกล้สิสุกแล้ว บ่ทันโดนเนาะ นี่ เร็วปานดีดนิ้วแท้เนาะ ไก่ข้อยก็ได้ สุกแล้วจ้า นี่ พุ้นแล้ว อันตอนนั้นน่ะไหม้จักหน่อยเด้อ เอาเสียงแหน่ ตำบักหุ่งเด้อบัดนี้ ข้อยสิตำบักหุ่ง พุ้นน่ะ พริกข้อย อุ้ย แสบท้องแสบไส้ ใส่พริก ใส่กระเทียมสามกีบจ้า ตำจ้าทีนี้ โอ้ย ขอเร่งสปีดจักหน่อยก่อนนะ ข้อยสิเร่งสปีดเด้อทีนี้ พริกหยาบแหน่จักหน่อยจ้า นี่ ปาดบักเลนใส่จ้า ปาดบักเลน บักเลนกะไปลักเขามา โอ้ บ่แม่นจ้า เขาเจ้าเป็นหมู่บ้านเนาะ เขาเจ้าปลูกไว้ให้กินจ้า ผู้ใดไปเอามากินก็ได้จ้า เฮาก็เอิ้นว่าลักคือเก่าแหละเนาะ เออ เฮาก็บ่ได้บอกคนปลูกแหม แต่ว่ามันก็กินได้จ้า เขาเจ้าปลูกให้ส่วนรวมเนาะ เฮาก็สามารถเอามากินได้ เห็นบ่ หมากเลนหมากใหญ่ๆ นั่นก็สวน เอามาจากสวนเขาเจ้าเด้หั่นน่ะ สวนเจ้าของยังบ่ทันแดงจ้า เออ ใส่ปลาแดก ใส่ผงชูรสเนาะ คาแต่เว้า ใส่หยังก็บ่บอก เบิ่งเอาเด้อ พุ้นน่ะ โอ้ย น้ำปลาแดกขวดน้อยๆ ก็ต้มเองเด้อจ้า อันขวดใหญ่ๆ น่ะซื้อมาเด้อ เป็นตอนเด้หั่น มื้อนี้บ่อยากสีกจ้า บ่ใส่ตอน ใส่บักหุ่งลงไปจ้า ตำๆๆๆๆ น่ะ พุ้นน่ะ อู้ สีแดงขนาด คลิปนี้ข้อยก็สิพอเพียงเท่านี้ล่ะจ้า นี่ ซิม โอ แซ่บแล้ว กูดนะ นี่ คลิปนี้ข้อยอาจจะเอาไว้เพียงแค่นี้เนาะ หมาก็เห่าจ้า หมาเห่าแมวจ้า คลิปนี้ข้อยขอโตก่อนจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า